Happy birthday to you ติ้งร้องเร็ว
Birthday Happy birthday
Day to you Happy birthday Happy birthday
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you อวยพรอากงก่อนค่ะ
Happy birthday ขอให้อะไรมิล่ะ
ขอให้อากงขอให้อากงไม่เจ็บปวด
ไม่เจ็บป่วยใช่ไหม แล้วอะไรอีก
ไม่เสียชีวิตค่ะ
ไม่เสียชีวิต
ให้เร็ว
อายุยืนยาวอายุยืนยาวอายุยืนยาวเช่าเช่า
ให้อยู่นะอายุยืนยาว อายุยืนยาวอยู่กับมิลานานๆใช่ไหมเออพูดสิ
อ่ะติ้งจะพูดอะไรครับ ติ้งพูดเร็ว
พี่พูดอะไร
รักผมมากมาก
ติ้งพูดเร็วครับอากงรอครับ
ขอให้
ติ้งมีของขวัญอะไรให้อากงครับ อยู่ไหนบอกบอก
อยู่ไหนของขวัญ
บอก
ต่อไปที่
กงอยู่ไหน
อากงซิ
หนึ่ง
ของขวัญอยู่ด้านในไหน ชี้เร็ว
ต่อไปที่หนึ่ง
ในไหน
โอเค
เอ๊ะ
ในเค้กมีของขวัญให้อากงใช่ไหมครับติ้ง
ใช่
โอเค
โอเคอ่ะ
อ่ะเป่าเทียนก่อน